คืนหนึ่งที่ปกติอาจดูเหมือนธรรมดา แต่ความสงบภายนอกนั้นกำลังซ่อนความชั่วร้าย ที่ไม่มีใครคาดคิดภายในบ้านหลังหนึ่งเสียงหัวเราะ และบทสนทนาเบาๆปกคลุมไปด้วยบรรยากาศปกติแต่ความลับอันอันตรายกำลังถูกเตรียมไว้โดยคนใกล้ตัว ผู้ต้องสงสัยคนสำคัญ คนที่ทุกคนไว้ใจกลับซ่อนแผนชั่วร้าย ในรอยยิ้ม และคำพูดอ่อนโยนเครื่องดื่มและอาหารที่ถูกเตรียมไว้ไม่ใช่เพียงความห่วงใยแต่เต็มไปด้วยสารพิษที่เงียบสงัด รอคอยเพียงเวลาให้เหยื่อบริโภค เมื่อเหยื่อเริ่มรู้สึกผิดปกติ อาการอ่อนแรงปวดหัว และคลื่นไส้แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายทุกคนเริ่มตระหนักถึงความไร้กาจที่เกิดขึ้น แต่ก็สายเกินไป ความจริงเริ่มปรากฏความทรยศจากคนใกล้ตัวชัดเจนขึ้นทุกวินาที หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดสงบลง ความเงียบกลับเข้ามาปกคลุมบ้านอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นความเงียบที่หนัก อึ้งด้วยความเสียใจความผิดหวัง และบทเรียนอันล้ำค่าเรื่องราวนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าความไว้ใจ และความประมาทเพียงเล็กน้อย สามารถกลายเป็นความตายได้อย่างไม่คาดคิด ท้ายที่สุด แม้เรื่องราวจะจบลงแต่ร่องรอยของความโหดร้าย และความทรยศจะยังคงอยู่ในความทรงจำของทุกคนผู้ที่คิดร้าย ไม่สามารถลบล้างผลกรรมได้ และความยุติธรรมจะค่อยๆ ปรากฏตามทางของมันเอง